คือถ้าเรารอแล้วเราจะหงุดหงิด เอออันนี้วิธีวิธีการหลักการเป็นอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องรอเข้ามาส่งเมื่อไหร่ถ้าหิวอะตอนเช้าก็ดื่มน้ำซะก่อน ดื่มน้ำนี่เป็นยาด้วยดื่มลงไปแต่สองสามแก้วก็ได้ นะคะแล้วปิ่นโตเข้ามาส่งเมื่อไหร่ก็ ค่อยมาก็แล้วก็สำรวมในการเปิดปิ่นโตนะคะเปิดในการรับประทาน อย่าคิดว่าอาหารเนี่ยจะอร่อยหรือไม่อร่อย อาหารเนี่ยเลือกเลือกไม่ได้เขาให้สองอย่างเท่านั้นเอง เพลสองเช้าสองอย่างเพลสองอย่างกับข้าวนะคะเราก็ให้เท่าที่เขาทานเท่าที่เขาให้แหละทานได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ได้นะฮะ นี่แหละฮะมีมีอย่างเงี้ยคือไม่งั้นเราก็จะปรุงแต่งไปว่าไอ้นี่อร่อยอันนี้ไม่อร่อยอันนั้นก็ชอบอันนี้ก็ไม่ชอบมันก็มันก็ปรุงแต่งไปถ้าเราสำรวมอยู่แล้วแล้วก็ดูรูปเคี้ยวอยู่แล้วมีใจว่าอาหารนี้เขาให้เรามาแก้ทุกข์หิว นะคะไม่ใช่มาให้มาเพื่ออร่อย
อ๋อครับ ครับ
อย่างนี้เราก็จะ ทานได้สะดวกขึ้น ไม่งั้นบางทีอาหารที่เราไม่เคยอ่ะเราก็ไม่ชอบแล้วเราต้องจำใจอ่ะ อย่างเงี้ยจำใจถ้าเราคิดไว้ก่อนให้มันถูกต้องตรงกับความจริงว่าอาหารนี้เขาให้เรามาแก้ทุกข์หิว มีเท่านี้แหละถึงเราจะชอบไม่ชอบเราก็เลือกไม่ได้แล้ว เราก็จำใจต้องใช้ อย่างเงี้ยมันจะสะดวกนี่นี่พูดถึงให้สะดวกต่อการปฏิบัตินะคะ แค่เวลาก็สำรวมไปแล้วเสร็จแล้วทานเสร็จแล้วไปล้างปิ่นโตก็ รู้ในอาการที่ล้างนะคะอาการที่ทำอ่ะคืออย่าปล่อยไปไหนต่อไหนมือก็ทำไปตาก็ไปมอง แล้วก็ใจก็คิดไปอย่างเงี้ยอย่าทำอย่างนี้ทุกท่านนะคะคือใส่ใจอยู่กับงานที่ทำอยู่เช่นล้างปิ่นโต เวลาทานก็ใส่ใจอยู่ในอาการที่ทานคือรูปเคี้ยว จนกว่าเราจะอิ่มนะคะแล้วก็ต้องไปล้างใช่ไหมฮะถึงจะเอามาคืนเขาได้ เพราะงั้นก็ให้มีสติอยู่กับการที่ทำนะฮะเวลาทานบินทานอาหารก็มีสติอยู่กับรูปนั่งก็ได้ อยู่กับรูปเคี้ยวก็ได้นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะไปทำอะไรต่อก็ ก็ก็ก็แล้วแต่สะดวกนะคะ อย่างเงี้ยแต่ว่าขอให้ทราบว่า รูปนั่งคืออย่างไรรูปนอนคืออย่างไรรูปยืนรูปเดินคืออย่างไรต้องให้ตรงกับความเป็นจริงที่กำลังทำอยู่กำลังปรากฏอยู่เช่นกำลังนั่งอยู่ก็รู้ในท่าที่นั่ง รู้ว่าเป็นรูปนั่งกำลังนอนก็รู้ในท่าที่นอน กำลังเดินก็รู้ในท่าที่เดินนะคะหรือกำลังยืนก็รู้ในท่าที่ยืน รู้ให้มันตรงกับความเป็นจริงของ อิริยาบถต่างๆเหล่านั้น คือถ้าจำเป็นนะแต่ถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่นั่งไม่นอนไม่เดินใช่ไหมฮะต้องจำเป็นก่อน และอาบน้ำล่ะคะคุณอาบน้ำจำเป็นไหมอาบจำอาบน้ำจำเป็นไหม
อาบน้ำจำเป็นครับ
เดี๋ยวฮะ
เพราะว่า ถ้าไม่อาบแล้วมันก็ร้อนอะไรเงี้ยครับทนไม่ไหวก็ก็ก็เหมือนกับการแก้ทุกข์อย่างหนึ่งเพราะว่ามัน
เหรอฮะ
ร่างกาย
มันเป็นทุกข์นะ
ครับผมคิดอย่างนั้น
เพราะรูปร้อน
ครับผมครับ
นะอืมดีแล้ว แล้วก็อาบอาบได้อาบทำได้ทุกอย่างแต่ให้รู้เหตุผลแล้วเวลาอาบก็อย่ารีบอย่าเร็วอย่าเร็วเหมือนเราอยู่บ้าน สำรวมคำว่าสำรวมอ่ะคือไม่รีบไม่เร็ว นะคะทำเรื่อยๆ ทำเรื่อยๆทำช้านิดหน่อยแต่ไม่ไม่ใช่แกล้งไม่ใช่ไม่ใช่แกล้งให้ช้า แต่ช้าโดยที่ว่าไม่รีบไม่รีบไม่เร็ว นะฮะอยู่บ้านเราเร็วนะคุณคุณทราบไหม
อืม
เร็วทุกเรื่อง
ไม่คือคือ
ไม่เคยสังเกตนะ
ตามปกติผมทานอาหารก็ประมาณสิบสิบห้าทีต่อหนึ่งต่อต่อต่อการนี่ครับ
อ่ามือหนึ่ง
ประมาณเนี้ยครับอาจารย์ใช่ครับ
อ่าฮะ ค่ะ
ประมาณเนี้ยฮะเวลา
อ๋อค่ะ
ครับก็คอยสังเกตดูว่า ทานอาหารประมาณนี้
ค่ะก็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 เวลาไม่เป็นไรค่ะแต่เราไม่รีบก็แล้วกันเวลาจะอิ่มเวลาไหนก็ไม่เป็นไรแต่อยู่บ้านเราจะต้องไปทำงานคุณ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ ครับ
เราก็มักจะเร็วหน่อยนะฮะ
ใช่ครับ
อ่าล้างหน้าแปรงฟันก็เร็วทานข้าวก็เร็วอาบน้ำก็เร็วเราจะเร็วไปซะหมดเพราะว่าเรามีกิจจะต้องทำแต่อยู่ที่นี่ไม่มีกิจเลย
ครับ
ไม่จำเป็นแล้วไม่ทำอะไรทั้งหมด อยู่เฉยๆ เพราะงั้นกิจการไม่มีแล้วนอกจากเนี้ย นะฮะนั่งนอนยืนเดิน นะฮะล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำทานอาหารถ่ายหนักถ่ายเบาอะไรพวกเนี้ยมันมีอยู่ไอ้ไอ้งานที่ต้องรู้ต้องทำอยู่แค่นี้แต่เราจะรู้หรือเปล่าในการกระทำของเราอยู่บ้านก็ทำแต่เราทำเพื่อให้สบาย ร้อนก็อาบน้ำให้สบายใช่ไหมหิวก็กินให้มันอิ่มอย่างเงี้ย
ครับ
คือเรามีใจไปแบบนั้นตอนนี้เรารู้ว่าหิวเนี่ยมันเป็นทุกข์ก็เป็นสุข คุณว่า
หิวเหรอครับ
ค่ะ
หิว <laughs> ทุกข์นะครับ
ทุกข์นะคะ
ครับเพราะว่า
ถ้าไม่มีอาหารก็เป็นทุกข์นะแต่ถ้าก็มีอาหารให้มันก็ไม่เป็นทุกข์หรอก
ครับ ครับ
<laughs> ถ้าไม่มีกินจริงๆมันเป็นทุกข์จริงๆนะ
ครับ
อาบน้ำก็เหมือนกันคุณว่าเป็นทุกข์และเป็นสุขที่เราต้องอาบน้ำถ้าเราไม่ได้อาบเนี่ย
เป็นทุกข์ครับ ทุกข์ครับ
นะฮะแต่ถ้าเราได้อาบแล้วก็สบาย
ก็ก็ครับผมก็บริหารตามความจำเป็น
ก็
<laughs> คิดว่า
อ่าก็
ผมได้ครับครับครับผมทุกข์
อ่า เพราะงั้นน่ะถ้าเราไม่เราร้อนเราตัวเหนียวแล้วร้อนแล้วก็เหม็นเนี่ยเราไม่มีน้ำอาบเราก็เป็นทุกข์นะ
ครับ
เพราะงั้น <coughs> เพราะฉะนั้นที่เราทำทุกวันนี้เราทำเพื่อแก้ทุกข์นะคะ
ครับ
เราไม่ได้ทำเพื่อให้สบายหรอก
อ๋อครับ
เราทำเพื่อแก้ทุกข์เพราะทุกข์เนี่ยเป็นของจริง เป็นสัจจะ มีอยู่ประจำเลย นะในอิริยาบถทั้งหลาย นั่งนอนยืนเดินเนี่ยถ้าเราแก้ไม่ได้เราเปลี่ยนอิริยาบถไม่ได้เราก็อยู่ไม่ได้นะ อยู่ไม่ได้ผลที่สุดต้องตาย
ครับครับ
อย่างคนนอนอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ธาตุเนี่ยนอนอย่างเดียวละถ้าไม่มีใครช่วยเขาก็ตายเร็วละ
ครับ อ๋อครับ
ค่ะนะฮะให้ให้ให้รู้ถึงความจริงว่าที่เราต้องทำเพราะมันต้องแก้ แก้ทุกข์นะไอ้ทุกข์แบบนี้ยังแก้ได้คุณ ไม่ไงไอ้ทุกข์ที่แก้ไม่ได้นะเรายังไม่เข้าถึงหรอก ทุกข์แบบนี้แก้ได้เพราะงั้นถ้าเราน้อมใจไปให้ถูกอะ ทำใจให้ถูกต้องเนี่ยมันก็จะสะดวก ถ้าเราทำใจไม่ถูกมันก็ทำให้ไม่สะดวกได้ นะฮะการกระทำทุกวันก็เหมือนอยู่บ้านแหละคุณแต่บ้านเราทำไปอีกแบบนึง นะฮะนั่งก็จะให้สบายนอนก็จะเพื่อให้สบายอาบน้ำก็เพื่อให้สบายมันไปเรื่องสบายซะหมดใช่ไหมฮะแต่นี่ไม่ใช่อย่างนั้น
คือคืออย่างนี้ยอาจารย์ผมผมไปที่วัดที่สำนักที่ผมไปอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านท่านได้บอกเรื่องการปฏิบัติวิปัสสนาผม
ค่ะ
ท่านท่านได้บอกผมอยู่ประจำ ผมก็ค่อยๆซึมซาบเข้าทีนิดทีนิดเนี่ยครับผมก็เอาเอามาทำกับที่บ้านที่บ้าน บ้านพักของผมเนี่ยผมอยู่คนเดียวใช่ไหมครับ
อยู่คนเดียวเหรอฮะ
ผมครับผมผมอยู่ผมอยู่คนเดียวครับผมอยู่
อ๋อ บ้านบ้านคุณมีคุณคนเดียว
ครับผมอยู่บ้านพักของทหารที่อยู่ที่อยู่ลพบุรีครับครับ
อ๋อ อ๋อเหรอฮะ อ๋อ
ทีนี้ผมก็อยู่คนเดียวผมก็ทำผมคนเดียวก็ ผมก็ชอบชอบการที่ชอบชอบอยู่คนเดียวด้วย
อ๋อ
มันมันมันเป็นความเคยเคยชินแล้วผมก็ไม่ผมก็ไม่ชอบเสียงดังเท่าไหร่
เคยชิน
ครับอันนี้อันนี้อันนี้พูดตามความรู้สึกของตัวเอง
อ๋อ ฮะฮะเป็นปกตินิสัย
ครับว่ามันเป็นอย่างนี้ อ๋อครับใช่ครับ
อ๋อฮะฮะ
ผมผมแบบรู้สึกว่ามามามาตรงนี้ชอบ
มัน
ชอบครับ <laughs> ครับผม
เหรอฮะ อ๋อชอบเงียบดีใช่ไหมฮะ
ครับก็ชอบที่ผมมามามาครั้งหนึ่งแล้วแล้วผมเห็นที่นี่สงบเงียบดีแล้วผมก็ตัดสินใจมา
อ๋อ ค่ะ
ผมคือผมผมก็ก็
อ๋อ อ๋อเคยมาครั้งหนึ่งแล้ว
เคยมาครั้งหนึ่งแล้วผมมาดูสถานที่ว่าเป็นไงบ้างนี่ครับ
อืม อืม
ครับ
ค่ะ เงียบคุณก็จะอยากได้เงียบเงียบอีกไหม
อ๋อไม่ไม่คือคือ
ค่ะ
จริงๆแล้วผมผมรู้ว่าคนเราเนี่ยอืมเป็นมันมันคือว่ามันเป็นสัตว์สังคมไอ้ที่ชอบเงียบๆเนี่ยคงไม่ค่ะหรอกแต่ว่าถ้ามีถ้ามีโอกาสเลือกได้ก็อยากจะอยู่แบบสงบเงียบๆครับ
ค่ะ อืม ค่ะคุณเกษียณแล้ว
อ๋อยังครับ
อ๋อยังไม่เกษียณเลย
ยังครับ
แล้วอยู่คนเดียวได้ด้วย
ได้ครับทุกวันนี้ทุกวันนี้ทุกวันนี้ผมอยู่คนเดียวครับถึงข้างห้องเขาอาจะมี
อ๋อ
เสียงบ้างแต่ผมก็กำหนดเอา
อ๋อเป็นห้องติดๆกัน
อะไรครับ
แล้วแล้วทำไมคุณชอบปฏิบัติทำไมล่ะฮะเนี่ย
ก็ชอบแบบคือ ผมผมไม่ทราบว่าเพราะอะไรมันมีเหตุปัจจัยมาทางนี้หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบครับ
อืมมีแน่มี
ก็
อืม
ก็รู้สึกว่าอยากจะมาอยู่คนเดียว
ปฏิบัติเพื่อประโยชน์อะไรฮะ
อืมเพื่อเหตุปัจจัยความบรรทุกนะครับ
พ้นทุกข์อ่ะ
ก็ก็ทำเป็นเหตุเหตุปัจจัยเอาไว้เพื่อความบรรทุก
ทำเหตุปัจจัยไว้อ๋
<laughs> ครับทำเหตุปัจจัยเอาไว้
อแต่ตอนนี้คุณก็ไม่มีทุกข์อะไรหรอก
ถ้าตอนนี้
อยู่คนเดียวอิสระดีด้วย
<laughs> อ๋อ
ไม่มีภาระไม่มีภาระ
ก็ครับ
อ่าฮะ พ้นทุกข์จากอะไรล่ะฮะพ้นทุกข์จาก
ก็
เงินก็มีใช้บ้านก็มีอยู่ข้าวก็มีกิน
ครับครับก็มันมันก็มันมีทุกๆของการบีบคั้นทุกทุกทุกที่อย่างจากการมีมีขันอยู่เนี่ยครับมันก็ต้องต้องบริหารไปตามความจำเป็น
อ่า อ่า
ซึ่งซึ่งครับ
มีขันก็เท่ากับเราต้องบริหารขันนะนะ
ใช่ครับบริหารครับผมก็มี
ที่เรามีขันเนี่ยเพราะเหตุอะไร
ก็ที่ขันเนี่ยครับ
ค่ะมาจากอะไรกัน
มาจากอวิชชา
อ๋อมาจากวิชาอ๋อ
ที่ เราเราก็ไม่รู้ก็เลยความอยากเนี่ยครับบางที
รู้หลักเหมือนกัน อ๋อค่ะ
ครับ
อ่า ที่เรามีขันเนี่ยเพราะว่า มาจากชาติความเกิด ชาติความเกิดได้มาเนี่ยนะฮะเพราะมีชาติความเกิดจึงมาแก่มี ตาย นะฮะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้มาถ้าเราไม่มีการเกิดนะเราก็ไม่มีการแก่การเจ็บการตายก็ไม่มี แต่ว่าคุณคงมีนิสัยชอบสงบเป็นพื้น ค่ะเป็นพื้นชอบสงบ ก็ไม่เป็นไรค่ะแต่คุณ ฟังเมื่อกี้ที่คุยกับพระคุณเจ้าคุณคง ฟังนะ พอเข้าใจนะฮะ
ครับเข้าใจครับ
เนี่ยนะฮะถ้าที่นักเรียนมาเนี่ยต้องพิจารณาตั้งแต่ตื่นนอนเลย คืออย่าละเลยนอกจากเราเผลอ
ครับ
นะฮะนอกจากเราเผลอคือเผลอนะหมายถึงลืมไป
ครับ ครับ
นะฮะลืมไปแล้วก็ทำไปเลยก็ทำไปแล้วก็แล้วกันก็ไม่ว่าอีกไม่ผิดไม่เป็นอะไร
ครับ
แต่ถ้าเราจะทำขึ้นเพื่อเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อให้อย่างนั้นอย่างนี้สมมุติว่า ต้องการให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้คือความต้องการของเรามีอย่างนี้ไม่ถูก อย่างต้องการความสงบชอบสงบเนี่ยอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะฮะ แต่ถ้าเราพิจารณาเสมอที่เราจะต้องทำอ่ะต้องต้องนั่งต้องนอนต้องยืนต้องเดิน นะต้องล้างหน้าแปรงฟันต้องอุจจาระปัสสาวะต้องอาบน้ำต้องกินข้าวพวกนี้ถ้าเราพิจารณาอยู่เสมอเราจะรู้เหตุผลเสมออันนี้จิตก็สงบกับอารมณ์เหล่านี้ได้แล้วก็ได้ความรู้ความจริงด้วย ประโยชน์อะไรที่ให้มารู้อย่างนี้เพราะของเหล่านี้มันมีจริงต้องทำจริงๆนะฮะเป็นทุกข์จริงๆคือไม่ทำก็ไม่ได้ ไม่กินข้าวก็ไม่ได้ไม่อาบน้ำก็ไม่ได้ไม่ถ่ายก็ไม่ได้ เนี่ยถึงความจริงอย่างนี้นะฮะอันนี้เป็นของจริงที่เรียกว่าเป็นสัจจะนะฮะเราก็มากำหนดรู้อย่างนี้จนกว่าเราจะ สติปัญญาเขาจะพิจารณาพัฒนาขึ้นไปเอง เมื่อเรารู้ความจริงเรา ได้ถูกต้องเมื่อเราถูกต้องกิเลสก็ไม่อาศัยเกิดในการงานนั้นๆที่เราต้องทำ ถ้าไม่งั้นเราก็ต้องทำไปเพราะกิเลส ใช่ไหมฮะอย่างร้อนเนี่ยเราอยากอาบน้ำให้สบาย ใช่ไหมอย่างเงี้ยถูกต้องไหมอยากอาบน้ำให้สบาย
ไม่ครับ
นะฮะความจริงอาบแล้วมันก็สบายจริงนะแต่ถ้าว่าถ้าอยากอาบเพื่อให้สบาย
ครับ แต่ว่า อ๋อครับก็
ทาน
ครับก็ ไม่ได้คิดว่าจะทำตามตัณหาทำตามความอยากไม่ไม่คิดอย่างนั้นครับ
อ๋อค่ะบางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นตัณหา
คิด บางที อ๋อครับบางทีมาบางครั้งเราลืมไปเนี่ยเราเราไม่ได้พิจารณา
ค่ะ
ก็เป็นได้ครับ
เป็นได้ก็ไม่เป็นไร
ครับ
คุณลืมไม่เป็นไรไม่ผิดนะ ค่ะลืมแต่เมื่อคุณนั่งอยู่แล้วคุณลุกไปโดยไม่รู้ล่ะ ลุกไปแล้วเนี่ย
ครับ
คุณไม่ต้องกลับมานั่งใหม่นะ
อ๋อไม่ครับ
อ่าคุณดูรูปเดินไปเลย
ก็ก็ดูต่อไปเลยครับ
ค่ะดูต่อไปเอออย่างนั้นนะใช่แล้วนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะอ่ะดีแล้วค่ะอย่างนั้น
ครับ
ค่ะเอาเอา มามากี่วันแล้วฮะเนี่ย
เออเพิ่งมาวันที่ห้าเหมือนกันครับมาได้สามวันแล้วครับ
อ๋อสามวันแล้วอ๋อทำอะไรบ้างคุณ
ครับผม
ที่มาอยู่สามวันเนี่ยทำอะไรเรียงไม่รู้ว่าทำอะไรเลยยังไม่ได้คุยกันเลย
ทำอะไรบ้าง
ฮะไม่ได้เจอ
ครับยังไม่ได้เจอกันเลยครับ
<laughs> โมแต่ฉันมัวป่วยซะก็เลยไม่ได้เจอกันอืม
<laughs> ครับผม
ฮะ
ก็
หนุ่มๆแน่นๆนะมาทำทำไมเนี่ยมาอยู่ได้ยังไงเงียบๆเหงา
อาศัย อ๋อมีความสนใจทางนี้อยู่บ้างครับผม
ๆสนใจเหรอฮะสนสนใจอะไรฮะที่สนน่ะ
ครับ อ่าสนใจพุทธศาสนาครับสนใจการปฏิบัติธรรมครับผม
สนใจเรื่องศาสนา
ครับ
สนใจเรื่องการปฏิบัติธรรมแต่ปฏิบัติไปเพื่อประโยชน์อะไรฮะ
ครับผม อืมมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่า เรามาปฏิบัติปุ๊บเนี่ยเราจะมีความเข้าใจ เข้าใจในชีวิตมากขึ้นนะ
เหรอฮะทุกวันนี้คุณไม่เข้าใจชีวิตเหรอ
ครับผม เอ่อไม่เข้าใจครับเพราะว่ายังมีความสงสัยในในชีวิตอยู่
เหรอ
ฮะ
เช่นสงสัยว่าอะไร
เหมือนอย่างกับว่าเรามีความคิดว่าเราต้องการหาคำตอบอะไรกับกับตัวชีวิตใช่ไหมฮะ
เหรอ
ครับความเอ่อคำถามใหญ่ๆแบบนั้นปุ๊บเนี่ยก็ค้างคาเราอยู่ปุ๊บเนี่ย
อ๋อเหรอฮะอะไรเช่นอะไรคำถามที่คุณจะถามอ่ะ
ครับ ก็ ก็เหมือนอย่างกับว่าเรามีชีวิตเรามีความรู้สึกเนี่ยครับเอ๊ะแล้ว
อ่า
ชีวิตตรงนี้คืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
<laughs> ชีวิตนี้คืออะไร
ฮะ
คุณชื่ออะไรล่ะ
คือคือที่ที่เรารู้สึกเนี่ยเราเราเป็นมาได้ยังไงครับ
เออ
ครับผม
คุณชื่ออะไรอ่ะ
ผมอุดมเดชครับ
คะ
ชื่อครับ
ชื่ออะไรฮะ
อุดอุดมเดชครับ ชื่ออุดมเดช
อ๋ออุดมเดชอ๋อค่ะค่ะหูเด่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับอุดมเดช <laughs>
<laughs> ชีวิตเนี่ยมันได้มาจากอะไรคุณรู้ไหมสงสัยตรงนี้ใช่ไหม ชีวิตได้มาจากอะไรใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ครับ
อืมหรือชีวิตเนี่ยคืออะไร ชีวิตนี้ก็คือคุณอุดมเดช <laughs> เป็นเจ้าของชีวิตไงเป็นเจ้าของชีวิตนะ
ครับผม
นะสมมุติเอานะจริงๆอะไม่ไม่จะเป็นหรอกแต่สมมุติเนี่ยเป็น
ครับ
ชีวิตเนี่ยนะที่เราได้มาเนี่ยคุณมันมีเหตุอดีตมา มีเหตุอดีตมาเราทำเหตุไว้แต่ ที่ที่เป็นมนุษย์เนี่ยเพราะว่าเมื่อชาติก่อนนะเราเคยรักษาศีล นะชาติก่อนเราเคยรักษาศีลชาติไหนๆก็ตามเถอะเรามีกรรมนิยมแบบนี้จิตใจเป็นบุญเป็นกุศล อานิสงส์ของของศีลนั่นแหละเป็นเหตุให้มาเกิดเป็นมนุษย์ แล้วก็มาเกิดเป็นคนคุณคนนี้แหละ
อืม
แล้วก็มีใจศรัทธาเพราะเรามีศรัทธามาแต่อดีตมันเชื่อมกันมีอดีตปัจจุบันอนาคต ปัจจุบันคุณก็เลยมาหาอารมณ์แบบนี้อีก แต่ว่าจะทำไปเพื่ออะไร กุศลเนี่ยภาวนานะ มีทานทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศลจะทำไปเพื่อประโยชน์อะไรกุศลแบบเนี้ย ประโยชน์คือจะไม่เกิดกันนะ
ครับ
เอาเหรอ ไม่ต้องเกิดอีกเอาไหม อ้าวถ้าเราเราเกิดเราก็ต้องได้ชีวิตไปเรื่อยๆแต่ไอ้เรื่องไม่เกิดในยกไว้เถอะมันไม่ไม่ง่ายเลย ไม่ง่ายเลยต้องอย่างไรอย่างไรก็ต้องเกิด
ครับผม
เนี่ยนะฮะยังเกิดอีกมากด้วยเกิดมาแล้วก็มากจะเกิดต่อไปอีกก็มากอีก แต่ไอ้เรื่องไม่เกิดนี่ยากจริงๆ แต่ว่ากุศลแบบนี้จะชี้ให้เห็นว่าเป็นกุศลที่จะนำออกจากวัฏฏะ
ครับ
นะฮะจะนำออกจากทุกข์ออกจากวัฏฏะแต่ว่าต้องมา เจริญอย่างเนี้ยเสมอๆแล้วก็รู้เหตุรู้ผลเข้าใจวิธีเข้าใจ การการงานที่ที่ต้องทำ อย่างเงี้ยถึงจะเราถึงจะเกิดได้น้อยลงมันก่อนอื่นมันต้องเกิดน้อยลงก่อนเพราะเรายังมีกิเลสเราก็หมุนวนเวียนอย่างเงี้ยกิเลสมีอยู่ในใจใช่ไหมก็เป็นเหตุให้เราทำกรรม ทำกรรมก็ได้เกิดได้วิบากมาคือกายกับใจ เมื่อมีวิบากมาก็มีกิเลสในวิบากมาเนี่ยมีกิเลสมาในใจเราอีกเราก็มาทำกรรมใหม่ต่อไป เห็นไหมฮะมันเนี้ยมันวนอย่างเงี้ยกิเลสกรรมวิบาก
ครับ
อดีตปัจจุบันปัจจุบันอนาคต อันนี้การ แต่ไอ้สังสารวัฏก็คือกิเลสกรรมวิบากกิเลสเป็นเหตุให้ทำกรรมทำกรรมแล้วก็เกิดวิบากได้รูปขันธ์มาเป็นมนุษย์ เนี่ยประเสริฐนั้นเนี่ยมนุษย์เนี่ยเกิดยากมากเลยนะฮะ แล้วก็มาทำกรรมอีกต่อไปอีก ข้างหน้าอีกเกิดต่อไปอีก แต่นี้ทุกวันนี้คุณทำอะไรบ้างอะ ตื่นนอนทำอะไรเนี่ยจะถามเหมือนคุณคนเนี้ยตอบได้ไหม
ครับผม <laughs> ตื่นนอนผมก็
อย่างเดียวกันนั่นแหละ อ่า
คืออาศัยใช้คำว่าดูนะครับ
อ่าดูดูดูเอาอะไรเลยดูดีดี
ครับผม เอาดูก็ จะเรียกว่า
เอาใจดู
ครับผมเอาใจก็ได้ครับ
อ่าใจเลยเป็นผู้ดูไอ้ที่รู้สึกนะคือใจ
เอาใจดูครับผม
รู้สึกที่ไหนดูที่ไหน
ฮะ
ดูที่ไหน
ก็ดูที่ร่างกายเนี่ยแหละครับผม
ตรงไหนร่างกายตรงไหน
ร่างกายก็อยู่ที่นี่นะฮะ
ที่ตรงไหน ร่างกาย
ที่ล่างทั้งล่างเนี่ยแหละครับผม
ทั้งหมดเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ทั้งร่างกายเนี่ย
ครับ
ดูมันทั่วร่างกายอยู่นี่แหละแต่ไม่รู้ว่าร่างกายนี้มันคืออะไร อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับก็ดูดูดูอากัปกิริยาของเขาต่างๆนะครับที่เขาจะเคลื่อนเขาจะไหว
อ่า เลยดูทำไมดู ดูทำไมอ่ะ
ดูทำไม
ฮะดูทำไม
ฮะ
ฮะ ดูทำไม คุณคุณได้หนังสือแนะแนวป่ะ
ใช่ครับผม
ได้นะ
ครับ
คุณก็ได้นะ
ครับ
ไอ้แนะแนวนี้สำคัญคุณต้องไปแม่นนะแม่นรูปแม่นนาม รูปอะไรนามอะไรนี่อย่างเนี้ยคือรูปนั่ง
ครับ
ใช่ไหมฮะเราเราคิดว่าคำว่าดูเนี่ยหมายถึงใจรู้สึกนะเอาไปรู้สึกที่ท่าทางที่นั่ง แล้วต้องรู้ว่าเป็นรูปนั่ง รูปนั่งเนี่ยเราจำไว้แล้วจำจากไอ้นั่นแหละไอ้ไอ้ ไอ้สติปัฏฐาน โหมดอิริยาบถนี่แหละเขาจะมีรูปนั่งรูปนอนรูปยืนรูปเราไปท่องจำให้แม่นรูปนั่งคืออย่างนี้รูปนอนคืออย่างนี้รูปยืนคือทรงรูปเดินคือก้าว เนี่ยเนี่ยรูปนั่งรูปนอนรูปยืนรูปเดินแล้วนามก็อีกเยอะนามเห็นนามได้ยินนามรู้กลิ่นนามรู้รสนามรู้เย็นร้อนอ่อนแข็งนามคิดนึกเนี่ยนามก็มีเยอะคุณต้องอ่านและทำความเข้าใจในนั้นให้ให้ดีด้วยนะนี่พูดถึงประโยชน์ที่จะปฏิบัติต่อนะ
อันนี้เราจำเป็นต้องแยกแยะหรือเปล่าครับคือเราดูปุ๊บเนี่ยเราต้องบอกว่าอันนี้รูปนั่งรูปยืนรูปนอนหรือเปล่าคือเราต้องใส่นามนามไปกับของจริงอันนั้นเปล่าครับ
ต้องแยก อ๋อ ไม่ใช่บอก ไม่ ไม่ใช่บอกนะนามเนี่ยรู้สึกนะไม่ใช่บอกนะบอกเนี่ยมันคิดบอกนะนึกนะ บอกเนี่ยเป็นการนึก
ฮะ
แต่นามเนี่ยเป็นความรู้สึก เรายังไม่แม่นใหม่ๆนี่เรายังไม่ปรากฏแต่จะปรากฏที่ท่าทางได้ที่รูปนั่ง รูปนั่งหรือรูปนอนหรือรูปเดินที่อาการที่เก้านี้ปรากฏได้ปรากฏแก่ความรู้สึก นะฮะส่วนนามอย่างอื่นยังปรากฏไม่ได้แต่เราเรียนรู้แล้วจำไว้ได้ไง ว่าอะไรเป็นรูปอะไรเป็นนามรูปนั่งคืออย่างไรนี่รูปนั่งคืออย่างนี้แหละนั่งแต่รูปนั่งก็มีหลายอย่างนะ นั่งกับพื้นก็ไปนั่งไปอีกแบบหนึ่งใช่ไหมฮะนี่นั่งเก้าอี้ก็นั่งไปอีกแบบหนึ่ง
ครับ
อ่ารูปยืนก็ทรงอยู่เงี้ยรูปเดินก็ก้าวไป รูปนอนก็ทาบกับพื้นอย่างเงี้ยเราจำในลักษณะได้แล้วเวลาเราไปนอนเราจะได้รู้สึกในท่านั้นถูกต้อง หรือว่าไปนั่งเราก็จะรู้สึกในท่าได้ถูกต้องแต่ว่าท่าเนี่ยมันยังไม่ยังไม่สมบูรณ์ต้องรู้ว่าท่านี้คือรูปนั่ง อันนี้เป็นหลักนะฮะแต่ใหม่ๆนี่ยังรู้ไม่ได้หรอกคุณแต่นี้ให้
ครับผม
แจ้งให้ทราบไว้ก่อน ว่ารูปอะไร รูปนั่งหรือรูปนอนหรือรูปยืนหรือรูปเดินต้องชัดเจน แต่ละรูปหมายถึงจำได้ จำได้นะฮะไม่งั้นเราก็ไปดูแต่ที่ไอ้นี้ท่านี้เอานี้ท่านี้ท่าเดินอันนี้ท่านั่งอันนี้ท่านอนท่าเนี่ยไม่รู้ว่ามันคือรูปอะไร
ครับ
เพราะงั้นเราต้องจำได้ว่าท่านี้คือรูปนอน เนี่ยยาวๆท่านี้คือรูปยืนเนี่ยทรงท่านี้คือรูปเดินก้าวไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะเนี่ยเราเราเราแม่นอย่างเงี้ยค่ะแล้วนามนามทางตานามเห็นนามได้ยินนามรู้กลิ่นนามรู้รสนามรู้สัมผัสนามคิดนึกนามก็มีหลายนามเราจำได้เนี่ยนะคะแล้วเวลาเราจะมา มามาทำอ่ะมาดูอ่ะเราก็จะมาดูอ่ะที่ต้องนั่งเนี่ยนั่งเพราะเหตุอะไร ใช่ไหมรูปนั่งคืออย่างแต่นั่งเพราะเหตุอะไร ถ้าจะถามคุณว่าคุณนั่งทำไมต้องนั่งคุณจะตอบได้ไหม อันนี้คุยนะต้องคุยแบบนี้
ครับ
ค่ะต้องคุยแบบนี้ไม่ใช่ไล่เรียงแต่คุยเพื่อให้คุณแม่นแม่นแม่นเรื่องรูปเรื่องนามเพราะเรายังใหม่อ่ะ พระนี่ปฏิบัตินานกว่าจะรู้เรื่องกัน <laughs> ไม่ง่ายเลยแหละ
ฮะ
บางองค์นานแล้วยังไม่ได้อีกเลยก็มี ค่ะถึงฆราวาสก็เถอะบางคนบางคนนะขาประจำของเราเนี่ย สิบปีก็มียี่สิบปีก็มี เนี่ยมาปฏิบัติกันเนี่ย นานๆมาแล้วก็ก็เที่ยวปฏิบัติเนี่ยจนเกิดความรู้บ้างความเข้าใจบ้าง อ่าอันนี้ถ้าเราไม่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 เพียรทำอ่ะไม่เข้าใจยาก ตัวเราเนี่ยรู้ยากคุณแต่เราไปรู้คนอื่นเขาอะ ไปรู้นอกตัวไงอันนี้มารู้ในตัวนี่ เรารู้แต่คนอื่นคือนอกตัวเนี่ยเรารู้ง่ายพอตาเห็นปุ๊บรู้เลยนี่ผู้หญิงกับผู้ชายเห็นไหม
ครับ
แต่ว่าของตัวเราอะไม่รู้ รู้ยากเพราะงั้นเราต้อง อาศัยวิเวก ต้องมาอาศัยวิเวกอาศัยสำรวมอาศัยสังเกต อย่างแล้วยังมีอย่างธรรมะอื่นๆอีกถ้าเราไม่ได้อาศัยวิเวกเรามาหาตัวไม่ได้หรอก มันไม่มามันไปคนอื่นหมดเลย ไปเห็นก็ไปรู้บัญญัติไปจำไอ้นู่นไอ้นี่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้นี่เป็นแก้วไอ้นี่เป็นถ้วยไอ้นั่นเป็นพัดลมมันไปอย่างนี้หมดเลย คุณสังเกตสินะเพราะงั้นเราจึงต้องมาอาศัยวิเวกถ้าคุณเป็นคนชอบสงบและชอบศรัทธาแล้วก็ หาวิเวกหาที่วิเวกแล้วก็ต้องชัดเจนในรูปนามเนี่ยนะ
ครับผม
จะนั่งเพราะเหตุอะไรทุกวันเราก็นั่งคุณว่าคุณนั่งทำไมต้องนั่ง
ตอบยากก็ทำไมต้องนั่ง
ฮะ ตอบยากเหรอ ถ้าคุณไม่นั่งได้ป่ะ
ไม่ได้ครับ
ทำไมไม่ได้ล่ะ
เพราะว่าร่างกายจะต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว
เออนี่ไงตอบง่ายนิดเดียว <laughs> คนเราไม่นั่งได้เหรอไม่นอนได้เหรอ มีได้ที่ไหนนะ
ครับ
อ่าไม่เดิน คนเป็นอัมพาตเนี่ยนะนั่งก็ไม่ได้เดินก็ไม่ได้ ยืนก็ไม่ได้นอนอย่างเดียว
ฮะ
กี่กี่วันตายอ่ะ <laughs> มันรอวันตายกันแล้วอ่ะ มันช่วยตัวเองไม่ได้ใช่ไหม เพราะงั้นอ่ะอิริยาบถเนี่ยเป็นความจำเป็นจะต้องมีจะต้องผลัดเปลี่ยนกัน เพราะอะไรจึงต้องผลัดเปลี่ยนอิริยาบถ ถ้าจะถาม เพราะอะไรฮะ
ถ้าเกิดผมตอบก็เหมือนชีวิตมีลักษณะไหวเคลื่อนอยู่ตลอดเวลา
ไม่ใช่เพราะมันทนอยู่ไม่ได้
ครับ
มันจะคุณนั่งอย่างเดียวคุณไม่นอนอ่ะได้หรือเปล่า นั่งอย่างเดียววันหนึ่งทั้งวันเลยเอาวันเดียว วันเดียวไม่นอนไม่เดินไม่ยืนได้ไหม ทนไหวหรือเปล่า
ก็คงจะทรมานน่าดูฮะ
นั่นน่ะสิมันทนไม่ไหวอ่ะทนไม่ได้ เพราะความทนไม่ได้นี่เอง เราจึงต้องผลัดเปลี่ยนอิริยาบถอยู่เสมอๆ หิวข้าวไม่มีข้าวกินคุณอยู่ได้ไหม
อ่าอยู่ได้ครับแต่เราทรมานหน่อยฮะ
<laughs> เอากี่วันล่ะ จะได้ลองดูไม่ส่งปิ่นโต
ก็ไม่ทราบว่าจะอยู่ได้กี่วันต้อง <laughs> ครับผม
<laughs> แล้วนี่คิดมาอยู่กี่วัน
อยู่สิบห้าวันครับ
โอ้สิบห้าวันเชียวโอ้แข็งแรงเพิ่งจะมาอยู่ครั้งแรกอยู่ได้เหรอ
ครับผม ครับลองดูครับ
ลองดูเหรอไม่ไม่ง่ายนะเอาลองดูอะไรกัน
ครับ
เพราะงั้นถ้าเขาไม่มีข้าวให้เรากินน่ะคุณวันเดียวเราก็เจ้าแล้ว ทำไมอ่ะไม่มีข้าวให้กินอยู่ไม่ได้เพราะเหตุอะไร เพราะเหตุอะไรคุณตอบสิเอาธรรมดารู้สึกธรรมดานี่แหละ
อ่า
ไม่มีข้าวเลี้ยงเลยวันนี้ไม่ส่งปิ่นโตคุณอยู่ได้ไหม
ครับแต่จะทรมานนี่ฮะ
ทรมานเหรอ
ทรมานร่างกายทรมาน
อยู่ได้สักกี่วันนะไม่ส่งปิ่นโต
ไม่ทราบครับยังไม่เคยทดลองครับ
<laughs> มันอยู่ไม่ได้หรอกคุณทนไม่ไหว